สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับภารกิจปิดตาเก็บปืน ตอนที่ 15 แล้วนะครับ กลับมาเจอกันไวนิดนึงเพราะว่าลงคลิปตอนที่แล้วไปเมื่อ 2 วันที่แล้ว ครบ 10,000 ไลค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปรบมือให้เลย ครบไวมากเลยนะครับ ไลค์ครบปุ๊บเนี่ยมีคอมเมนต์มาทวงปั๊บ พี่พศครับไลค์ครบ 10,000 แล้วครับ เล่นตา 15 ได้เลยฮะ น้องมาทวงแบบนี้พี่ก็ต้องรีบเล่นนะ เพราะว่า 10,000 ไลค์นี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ วิธีเล่นเหมือนเดิมโดดร่มลงมาแงนมองท้องฟ้า เพื่อที่จะได้ไม่เห็นปืนล่อนลงกันอย่างนี้เลยนะครับ มิติใหม่แห่งการโดดร่ม ปืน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 ฉันและอยู่ในเจ้าปืน ปืนปืนปืนของฉันนั้นมันอยู่ไหน อะไรอะ M60 เลเวล 1จัดมาดิครับ ปืนไกลนะวันนี้ และไม่ใช่ไกลธรรมดาด้วยนะครับ ไกลไกล นอกจากจะยิงไกลแล้วยังต้องนั่งยิงอีก เพราะฉะนั้นวันนี้สไตล์การเล่นของเราเนี่ยจะต้องรักษาระยะไกลนะครับ ถ้าเราได้ปืนใกล้เราต้องรักษาระยะใกล้ แต่ได้ปืนไกลเนี่ยเราต้องเล่นห่างๆเลยนะ อย่าเข้าไปใกล้เด็ดขาด เดี๋ยวจะโดนเขาสวนหน้าหงาย เฮ้ย แก๊งไหนเนี่ย ฟ้าไม่รู้ถิ่นพี่ซะแล้วไอ้น้อง วงฟ้านี้พี่จอง เดี๋ยวเรากระดึบ คึบเข้าไปหาก่อน เขาน่าจะอยู่แถวโซนเนี้ยมียิงยาด้วย เปิดก่อนได้เปรียบ กลับมาทำไมน้อนเนี่ยมีโคโน่โดยดีเลย์ด้วยปะเนี่ย ยิงเสร็จแล้วเพิ่งโคโน่น่าจะมาด้วยกันนะ เหมือนเขาบู๊กับตี้อื่นเสร็จแล้วก็เหลือผู้รอดชีวิตอยู่เท่านี้ ผมนี่มาหลอยล้วนๆ เราเนี่ยแอบมาลอย รอให้เขายิงกันเหนื่อยๆแบบทรัพยากรหมดก่อนนะ แล้วเราก็แบบมาลุมทีหลัง ขาโผล่นะ รู้ทันอีก จะเคาะตะตุ่มซะหน่อย จะยิงให้กระดูกหักเลย แอบเลยจ้า
Double kill.
แอบเนียนมาก เนียนสำหรับฝั่งนู้นนะ แต่ฝั่งเนี้ยไม่เนียน ฝั่งนี้มองเห็นชัดแจ๋ว มันมีเสียง หัวลั่น แต่งตัวเต็มยศเลยนะนึกว่าพลทหารหน่วยไหน ใส่ชุดลายพรางหมวก3กันกระสุนเข้าหัวได้นะแต่ว่ากันเข้าตัวไม่ได้ คลิปที่แล้วนะครับก็มีน้องๆเนี่ยมาคอมเมนต์บอกหลายคนเลยนะครับบางคนเนี่ยก็บอกว่าพี่ครับผมอยากออกช่องพี่อ่ะ10,000 ไลค์แล้วครับขอออกช่องหน่อยได้ไหมครับพี่ติดตามมานานแล้วอ่ะได้เลยครับนี่พี่เอามาออกช่องให้แล้วนะน้องอลิสา <laughs> ขอออกช่อง จัดให้ ทำตามความฝันนะครับ ส่วนคนนี้บอกพี่ PojzPlaza ครับทำไมพี่ต้องถ่ายคลิปตอน6 โมงตลอดเลยครับ เดี๋ยวนะ6 โมงเนี่ยไม่ใช่เวลาถ่ายคลิปนะมันเป็นเวลาลงคลิป คือลงคลิปทุก6 โมงเช้านะครับแต่ว่าคลิปเนี่ยมันผ่านการอัดมาตั้งแต่วัน2 วันที่แล้วเพราะว่ามันต้องเอาไปตัดต่ออีกนะครับก็เลยต้องเผื่อเวลาล่วงหน้า คือคลิปที่ได้ดูกันทุกๆ6 โมงเช้าเนี่ยมันใช้เวลาทำประมาณวัน2 วันนะครับ น้องก็อาจจะเข้าใจผิดหรือพิมพ์ผิดก็ไม่รู้เหมือนกันหรือเขาพิมพ์ถูกแต่ผมเข้าใจผิด ส่วนคนนี้บอกว่าเปลี่ยนแผนที่บ้างได้ไหม โอ้อันนี้เป็นเรื่องที่กำลังพยายามอยู่นะครับใจจริงเนี่ยก็ไม่ได้อยากเล่นแค่เกาะสวรรค์นะผมอยากจะเล่นเน็กเทอร่าอยากจะเล่นทะเลทรายนะครับ แต่ว่าพอไปลง map อื่นอ่ะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ปืนบางทีปืนมันก็ซ้ำบ้างตายบ้างโดยเฉพาะทะเลทรายเนี่ยช่วงเย็นๆตึงมากนะครับโอกาสที่จะได้คลิปเนี่ยน้อยมากแล้วก็บางทีเวลาเรากดแรงอ่ะมันสุ่มด่านนะผมเลือกด่านไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรอยากจะเอาเกาะสวรรค์ออกแล้วให้มันไปสุ่มเฉพาะด่านอื่นแต่มันติ๊กถูกออกไม่ได้นะฮะ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าก็เลยต้องตามมีตามเกิด แต่ก็ไม่เป็นไรครับจะพยายามเล่นด่านอื่นๆให้ได้ดูกันนะฮะจะได้หลากหลาย ผู้ใดเนาะมาวิ่งอยู่หน้าบ้าน อยู่คนเดียวโล่งๆแบบนี้มันไม่ธรรมดามันน่าจะมีชาวแก๊งเขาอยู่ในบ้านหรือเปล่า เฮ้ย โอ้โหมาเป็นแก๊งของจริง เปิดก่อนได้เปรียบอยู่บนฟ้าอย่างนี้พี่ชอบเลยน้องลงกันต่อหน้านี่สลับสับยิง โอ้เดี๋ยวมันมีตัวโคบ ระวังหัวลั่นนะ ลาก่อย ไอตัวระเบียงโดนไป2 นัดแต่ไม่ล่วงหมวกอะไรเนี่ยเฮ้ย แม่แล้วไปล่วงตรงระเบียงอีก จังหวะอะไรมันจะพอเหมาะพอเจาะก็เลาะเตาะเงาะเงาะจังเบย ลงระเบียงแบบนี้ผมก็ซ้ำไม่ได้สิครับหรือว่าเขาตั้งใจคานไปลง อุ๊ยมีชิปอัปเกรดด้วยแก้ว ผมจะอัพไปเต็ม2กระบอกเลยนะครับ M60 เวล3
Unstoppable!
อ้าว
Rampage!
ไม่มีใครมาชุบอ่ะน้อน ล้มในบ้านแต่เพื่อนไม่มาตายคาบ้านเลยเฮี้ยนนะเนี่ยหลังนี้เดี๋ยวต้องมาทำพิธีอัญเชิญหมอปลาไล่ผี ผีเมืองโพชินก ถ้าตายที่เมืองนี้จะเป็นผีประเทศอะไรอ่ะดูจากชื่อเมืองแล้วน่าจะเป็นผีญี่ปุ่นโพชินก ใช่ไหมโพชินกมาจากญี่ปุ่นเปล่าหรือว่ามาจากจีนมันคล้ายๆโพชิงกิใน PUBG เหมือนกันนะมันโพโพเหมือนกันอะ Free Fire ก็มีอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆ PUBG นะครับเป็นเกมโดดร่มแนวเดียวกันนะ Battle Royale เห็นว่าโดนฟ้องด้วยใช่ไหมไม่รู้คดีไปถึงไหนแล้ว เงียบกริบเลยตอนนั้นเห็นว่าคำฟ้องนี่หลายร้อยหน้าเลยนะครับเขาเปรียบเทียบภาพไปดูเลยว่า Free Fire เนี่ยเหมือน PUBG ยังไงแต่ปัจจุบันไม่เห็นใครนำเสนอข่าวเลยก็เลยไม่รู้ว่าถึงไหนแล้ว สำหรับปิดตาเก็บปืนคลิปนี้นะครับเงื่อนไขเราก็เหมือนเดิมเลยนะครบ 10,000 ไลค์เราจะเจอกันในคลิปถัดไปนะครับยิ่งยอดไลค์ครบเร็วเนี่ยคลิปก็จะมาเร็วนะฮะ เฮ้ยข้างหน้ามีตัวตรงตะกร้าเขาวิ่งเหมือนคนบ้า แล้วก็ล้มไม่เป็นท่า หรือว่าเขาไม่ได้ล้างหน้าอาจจะรีบวิ่งไปหาย่าอะไรของผมอ่ะ ใครก็ไม่รู้นะมาวิ่งอยู่แถวตะกร้านะครับน่าจะมาชุบเพื่อนแล้วเพื่อนก็ไม่มาชุบกลับด้วยนะหรือว่าเพื่อนยังลงไม่ถึงตายนะเฮ้ยรอนานแล้วเนี่ยไม่มาเฮ้ย มาซ้ายเหรอ ตกใจเลย ก็ว่าทำไมไม่มาชุบที่ไหนได้อ้อมจะมาล่อผมมีอีกปะเนี่ย เริ่มจะหลอนแล้วเดี๋ยวพี่โชว์เต้นการแสดงให้ดูนะน้องตึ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 ง แอะเฮ <laughs> ต้องแบ่งพลังตอนจบด้วยนะ เต้นเบรกแดนซ์น้อนรีบไปเกิดไม่ยอมดูเต้นให้จบก่อน ผมว่าเดี๋ยวก็คงมาอีกรอบนะแต่ตายเกิดเกิดอยู่เนี่ยแหละตั้งแต่มีที่ชุบชีวิตกลางเกมได้เกม Free Fire ก็ได้เล่นเยอะขึ้นนะครับไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนก็คือว่าตายแล้วก็รออย่างเดียวนะมันก็เป็นช่วงน่าเบื่อนะครับเฮ้ยทางซ้ายมายิงกันอยู่ตรงนี้นี่เอง พี่มาแล้วครับนอน
Killing spree.
สุภาวดี น้องจะแปลงร่างเป็นลิงหนีพี่เหรอไม่รอดหรอก ยิงกับใครอยู่ล่ะ ไปหนึ่ง ตายนะออกมา ยังไงยังไงอุ้ยอุ้ยไอวอเยอะไอวอเยอะ ไอวอเยอะ เฮ้ย ตกใจหมดเลย หัวแตก สะดุ้งเลยเมื่อกี้กำลังหลอยตัวไกลไอตัวใกล้เข้ามาชาร์จเฉยไม่ใช่ชาร์จธรรมดานะชาร์จสเต็มหน้า ไอตัวแปลงลิงเมื่อกี้ยิงไอตี้นอนข้างล่างแต่ตี้นอนข้างล่างเนี่ยยิงกับใคร นี่เปล่า หัวแตก
Killing spree.
พีทอกหัก อกไก่ต้องมีคนหักถ้าอกหมักต้องมีคนใหม่อะไรของผมอะ ใจเย็นกับเร่ พี่ยิงไม่พักไม่ผ่อนกันเลยตีไหนเนี่ยผมเริ่มงงแล้วใครมาโดดล่มลงตอนหน้า ไอตัวซ้ายยังหาตัวไม่เจอแล้วมันอยู่ไหนเนาะก้อนหินเปล่า โอ้อยู่บ้าน ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวหาตัวนี้แป๊บ สุภาวดีอีกรอบแล้วนะเราอ่ะ <laughs> ชื่อผู้หญิงใช่ไหมสุภาวดี ขออนุญาตรีบเข้าวงมาดักไอ้แก๊งเมื่อกี้ก่อนนะยิงเจ็บมาก ไปอีกหนึ่ง ไปสอง
Killing spree.
ขออนุญาตซ้ำก่อนนะครับ เฮ้ย ไปสามหมดตี้ และใครเข้ามาแว้นรถท้าทายอำนาจเฮ้ย ขึ้นไปทำไมอะบนหอ <laughs> วงบีบเป็นตอนจะขึ้นไปทำไมหรือเพิ่งลงมา
Killing spree.
ไอ้นี่หรือเปล่าเด็กแว้น
Killing spree.
ซิง 3D0 แต่ละคนชื่อแปลกๆชื่อนึกว่ารหัส ATM ส่วนใหญ่ชอบชื่อไทยนะเวลาอ่านแล้วมันฮาดี
เคยใช้ชีวิตแบบละเวงสิ่งที่มึงทำมันจะย้อนกลับมาเหมือนบูมเมอแรงถ้ามึงเลือกเดินทางนี้ยังมีชีวิตที่ยืนยาว no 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 no
และใครมายืนยิ้มอยู่ริมขอบวงครับเนี่ยมันขึ้นแดงๆ ซากุระ ขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ เขาโดดลงมาจากข้างบนหรือเปล่าหาที่แอบซะด้วยนะรักน้ำรักปลารักซากุระ7 คนสุดท้ายครับ ขออนุญาตอ้อมขวาไปนะ
Killing spree.
ซ้ำก่อนก่อนจะไม่ได้คิว เมื่อกี้เริ่มเกมเราลงที่โรงไฟฟ้าใช่ไหมแต่ว่ามาจบที่เคราตันทิศทางวงก็แปลกดีนะครับวันนี้ เกือบล่วงนั่นน่ะ เกือบหลับแต่วิ่งกลับไปได้ดวงนั้นยังไม่ถึงคาดให้ตั้งหลักก่อนเดี๋ยวแจกันตอนท้ายเฮ้ยไอวอลใครอ่ะ มีคนอีกเหรอ ซ้ายมาขวามี เดี๋ยว ฝั่งนู้นคนเยอะจริงด้วย
Killing spree.
กระหล่ำดอก ไปอีกหนึ่งเฮ้ยเหลือ2 คนแล้วนี่ว่าแก้วดิแล้วเราตัดสินใจถูกด้วยนะที่ฉีกมาทางขวาคนที่เหลือเนี่ยอยู่ไกลหมดเลย ไม่มีตัวไหนเข้าใกล้เรานะครับโอ้เดี๋ยวทำไมไม่ยิงกันเองอ่ะ เล็งพี่ทำไมน้อนตีเดียวกันเหรอ มาดิ ไปหนึ่งผักบุ้ง เป็นเพื่อนกับกระหล่ำดอกปะเนี่ย นี่มันแก๊งน้อนผักเฮ้อบรรยากาศแบบนี้มันน่านอนพักอาบแดดซะจริงๆเลยมันร้อนสบายสดชื่นดีจุงอาบแดดจนตัวไหม้แล้วเนี่ยเมื่อไหร่ผิวจะพอง เป็นท่าที่ได้มาจากไอภารกิจอะไรสักอย่างอ่ะมันเป็นท่าที่เล่นไปเรื่อยแล้วเก็บสะสมแล้วก็กดรับมาฟรีนะครับผมก็ลืม แม่ไอวอลลายวาเลนไทน์สีชมพูนี่เยอะจริงๆ สายฟรีใช่ไหม ช่วงนี้เห็นเต็มแมปเลย GM เอากลับมาแจกใครรับทันก็โชคดี โอ้เครื่องมันซะด้วย ใจเย็นน้อง มาสองเลยเหรอ เปิดก่อนได้เปรียบ ขามป้อม
Easy.
เอาละทีนี้ ขอญาต เควียงคืนบ้างนะครับ ระเบิดอาบยาพิษ
Killing spree.
ซ้ำก่อนมาขามป้อม แก๊งน้องผักจริงด้วยนะเนี่ยเขาตั้งชื่อเป็นแบบว่าผักผลไม้ทั้งนั้นเลย มามอบซะดีๆคนสุดท้ายท้ายสุด ยังไงไอวอลละลายนะเฮ้ย
In their tongue, is Dovahkiin.
วิ่งเปล่า ซาแนบยิงหนึ่ง ซาแนบยิงสอง ลาก่อยนะน้อนผักบุ้ง แก๊งน้องผักของจริงนะแต่ละคนตั้งชื่อได้เข้าธีมกันน่ารักมากนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ปิดตาเก็บปืนตอนที่ 15 รอบนี้ก็ได้เป็นปืนยิงไกลอย่าง M60 นะครับ ปืนที่เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่มากๆ เพราะว่าแค่เราหยิบมาอัพไปเต็มเวล 3 และกดนั่งยิงไปเนี่ย โอกาสชนะแทบจะ 100%เลยนะฮะ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คืออย่าเข้าใกล้ศัตรูเกินไป เพราะว่าอาจจะโดนปืนชาร์จสวนกลับหน้าหงายได้นั่นเอง อย่าลืมนะครับ คลิปนี้ช่วยกันกดให้ถึง 10,000 ไลค์และกลับมาเจอกันในปิดตาเก็บปืนตอนที่ 16 Let's go